จำได้ป่ะเนี่ย จำได้ป่ะ เดินไหวไหมเนี่ยฮะ โบะ ชื่ออะไรนะจัมโบ้
จูดี้
จูดี้ จูดี้ จำได้ไหมเนี่ย
จูดี้จูดี้
พาเขาเดินไปไหนมาเนี่ย
เดินไปเรื่อย
ไปเลย
ไปไหนเอาอะไรอ่ะ
เขาจะ โดดไหวไหมอ่ะ นี่ตอนไหมเนี่ย
ไม่ตอน
ตอน ไม่ตอนยังอ้วนขนาดนี้เลย โอ้ยมา
ดู จะคาบเองไป
พาไปเดิน
ไปเลยไปเดิน
ดูมันใส่ตูด
ไปเลยไปเร็ว
ไหวปะวะ เฮ้ย
ไปทางไหนล่ะ
จะไปเดินทางไหนเดินทางนู้นอ่ะไปเดินไปทางนู้นอ่ะ เดินไหวไหมเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนี้
เร็ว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 
โอ้โหดูมันใส่ตูด มันเดินก็จะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย เอ๊ะ
ดูดิ
เอ๊ะ มาอ่ะ กินขนมอ่ะ เอา กินขนมอ่ะ เหนื่อย ยินเสียงแค่นี้มันก็หอบแล้วนะ ฮะ มันจะหอบอ่ะ หอบอ่ะ ไป ไปไหนต่อ
เดี๋ยว จะคาบไปเองเนี่ย
ไป
เดินที่อยากไปไหนไป
เดินกี่รอบแล้วเนี่ยวันนี้
4-5 รอบข้ามไปข้ามมา
อืม